สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้ำชา ชีรณัฐเผยปมแม่สามีไม่ปลื้มไร้เงายินดีร่วมงานแต่ง จากกรณีความรักของน้ำชา ชีรณัฐและดร.วาวดิลกะที่มีกระแสข่าวแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มซึ่งสาวน้ำชาก็ได้ออกมายอมรับว่าไม่เคยไปเจอหน้าแม่ของฝ่ายชายมาก่อนล่าสุดด้านดร.วาวได้ชี้แจงแล้วว่าผมต้องขอโทษด้วยครับที่วันนี้ไม่สามารถชี้แจงกับสื่อได้ด้วยตนเองเนื่องจากติดภารกิจสำคัญข่าวลือที่ออกมาในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนั้นส่งผลกระทบกับความรู้สึกของทั้งครอบครัวของผมและของน้ำชาและทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันผมขอชี้แจงตรงนี้เลยนะครับว่าข่าวลือที่ออกมานั้นไม่เป็นความจริงตั้งแต่ผมกับน้ำชาเริ่มคบหากันผมได้เรียนให้คุณแม่ทราบอยู่ตลอดผมเองได้พยายามหาโอกาสที่จะพาน้ำชาไปพบคุณแม่และครอบครัวของผมหลายครั้งแต่ด้วยจังหวะและโอกาสไม่อำนวยทำให้ยังไม่ได้พบกันอย่างไรก็ตามถึงแม้จะไม่ได้พบกับคุณแม่เองแต่น้ำชาก็ได้พบกับคนอื่นๆในครอบครัวของผมก่อนที่ผมจะขอน้ำชาแต่งงานผมได้ปรึกษาและขออนุญาตผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้วคุณแม่ก็มอบแหวนเพชรของท่านให้เป็นแหวนมั่นและท่านยังอนุญาตให้ผมนำตัวเพชรไปจัดทำเรือนใหม่ตามที่คิดว่าน้ำชาจะชอบสำหรับทริปที่ไปขอน้ำชาคุณแม่ของผมก็ทราบดีครับขอบคุณครับเกี่ยวกับประเด็นนี้น้ำชาก็ได้ออกมาเคลียร์พร้อมกับยอมรับว่าระหว่างที่คบกันมาสองปีก่อนหน้านั้นยังไม่เคยเจอกับแม่ของอีกฝ่ายจริงเนื่องจากมีการนัดเจอกันหลายครั้งทั้งตนและครอบครัวแต่ด้วยความที่ฝ่ายชายต้องเดินทางไปต่างประเทศทุกเดือนเดือนละสองสัปดาห์ประกอบกับคุณแม่แฟนหนุ่มอายุมากแล้วไม่ค่อยสบายจึงทำให้คิวว่างไม่ตรงกันสักทีซึ่งหากทำถึงเรื่องที่คุณแม่แฟนไม่ปลื้มตนไม่ทราบเพราะยังไม่เคยเจอกันแต่ยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวค่อนข้างกระทบจิตใจสะเทือนใจช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยมีแฟนหนุ่มคอยให้กำลังใจกระทั่งน้ำชาและดร.วาวแต่งงานและสร้างครอบครัวร่วมกันจนมีพยานรักหนึ่งคนคือน้องน้ำทะเลล่าสุดก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของน้ำชากับครอบครัวฝ่ายชายนั้นเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆโดยน้ำชาได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพที่มีคุณแม่และพี่สาวของดร.วาวอยู่ด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ